ข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เข้าใจเลยค่ะ ญาญ่าโพสต์ภาพบ้านล่าสุด ถึงกับน้ำตาคลอนะคะ เมื่อญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บันได้โพสต์ภาพ ขณะนั่งมองบ้านพักตากอากาศสุดหรูที่เขาใหญ่ของตัวเองนะคะ ที่ใช้เวลาสร้างมานานนับปี แต่ว่าตอนนี้ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว โดยในโพสต์ดังกล่าวญาญ่าได้เผยภาพมุมกว้างของบ้าน พร้อมด้วยแคปชั่นซึ่งแปลว่าบอกตามตรงว่าแอบร้องไห้นิดนึง บ่งบอกว่าเธอตื้นตันและมีความสุขจนน้ำตาแทบไหลค่ะ ทันทีที่โพสต์เผยแพร่ออกไปก็มีแฟนคลับแล้วก็เพื่อนในวงการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีอย่างล้นหลาม ต่างชื่นชมในความตั้งใจและเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงสาวนะคะ พร้อมกับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบ้านของเธอ แม้จะยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่ว่าสวยงามอย่างมากเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ